สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับน้องทิพย์ในช่องน้องทิพย์เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมาแจ้งสถานการณ์นะคะ ถ้าวันไหนที่น้องทิพย์ไม่ได้ลงคลิปก็ ช่วงนี้สถานการณ์ที่ประเทศพม่าเราก็คือ ตอนนี้มันแย่มากสำหรับแบบเน็ตนะคะสำหรับเน็ตแล้วก็ Facebook นะคะ ตอนนี้ มันสลับกันบางวันก็ปิด YouTube บางวันก็บางวันก็ปิด Facebook แล้วก็ ปิดอินเทอร์เน็ตเนาะก็ ที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์แล้วก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตที่บ้านน้องทิพย์นะคะ ที่ตอนนี้ มันสถานการณ์มันแย่มากเลยนะคะ คือ
อาจจะนั่ง
ค่ะ
โอ้นั่งหาจีบะ
นะคะ ก็วันนี้น้องทิพย์ก็จะมาแจ้งพี่ๆทุกคนนะคะ ก็อินเทอร์เน็ตที่บ้านน้องทิพย์ที่ประเทศพม่าเราก็ใช้ไม่ได้มาเมื่อวานกับวันนี้2วันแล้วนะคะ ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้อินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่น้องทิพย์ก็จะลงคลิปนี้ทันทีเลยนะคะ ก็ สถานการณ์ตอนนี้ เราเหมือนแบบปิดอินเทอร์เน็ตมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างนะคะ เขาเป็นอะไรเป็นยังไงอะไรบางอันอะไรบ้างแบบเนี้ยไม่เห็นเลยนะคะ แม้แต่ Wi-Fi แม้แต่อินเทอร์เน็ตก็ปิดไปทั้งหมดเลยนะคะ พี่ๆทุกคนคือ น้องทิพย์ก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้อินเทอร์เน็ตที่ไหนได้เนาะอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เราก็ซื้อนะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนาะแต่ปิดไปแบบเนี้ยเราก็เสียเวลาไป2วันเนาะที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็อันนี้ก็กระทบกับน้องทิพย์จริงๆนะคะ คือน้องทิพย์ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไม่รู้เรื่องในสถานการณ์อินเทอร์เน็ตเลยสักอย่างนะคะ ดูใน ก็ตอนนี้ก็ดูทีวีอย่างเดียวนะคะ เฝ้ารอข่าวดูทีวีอย่างเดียวว่าสถานการณ์พม่าเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็น ทีวีไทยนะคะ ตอนนี้ก็ดูได้แต่ทีวีไทยนะคะ ก็นี่แหละ ถ้าหากว่าไม่มีการเชื่อมต่อใน
โอ้ยน้องหายจีบะ
อันนี้ก็ ถ้าไม่มีเส้นเชื่อมต่อในทีวีน้องทิพย์ก็อาจจะไม่รู้ว่าประเทศเราเป็นอะไรบ้างเนาะ ทางสัญญาณทีวีเขาปิดไม่ได้เพราะว่า สัญญาณนี้ มาจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นดาวเทียมเนาะดาวเทียมมาจากประเทศไทย เลยคุมสัญญาณอันนี้ไม่ได้นะคะคุมสัญญาณนี้ไม่ได้เราก็เลยดูได้แต่ที่ทีวีไทยนะคะ ตอนนี้ทีวีไทยก็ มีข่าวพม่าเนาะก็สถานการณ์ก็ทางเมืองหลวงอ่ะมีการแบบประท้วงกันเยอะแยะแล้วแล้วก็เมืองที่เล็กๆเหมือนเราก็มีการประท้วงอยู่แต่อันน้องทิพย์อยู่แล้วก็เมืองเราก็คือ น้องทิพย์เขาอยู่อันนี้นะคะอยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านนอกก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับในเวียงนะคะเพราะว่าในเวียงก็ประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มแบบนี้เขาก็ปิดแล้วเราก็ เข้าไปในตัวเมืองไม่ได้นะคะ ก็เลยทางในเวียงเขาก็เป็นยังไงก็ ไม่รู้ได้แต่ดูในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะคะสถานการณ์ตอนนี้ ก็อินเทอร์เน็ตก็มาปิดแล้ว2 วันนะคะถ้าเมื่อไหร่น้องทิพย์อัดคลิปไว้ตอนอินเทอร์เน็ตปิดเนาะ ถ้าหากเมื่อไหร่เปิดอินเทอร์เน็ตมาเมื่อไหร่น้องทิพย์จะเอาคลิปนี้ลงให้พี่ๆทุกคนได้เห็นว่าตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้มันอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีตอนนี้มันปิดทั่วประเทศเลยนะคะมีแต่โทรสายได้โทรสายโทรวิดีโอไม่ใช่โทรเบอร์โทรกันได้อย่างเดียวนะคะ อินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้เลยนะคะ ก็ ทางน้องทิพย์ก็ ทางบ้านน้องทิพย์เนาะยังปกติดีอยู่ยังไม่มีอะไรย่ำแย่กันกว่านี้นะคะแค่มันกระทบกับเกี่ยวกับงานน้องทิพย์แค่นั้นเองที่น้องทิพย์ไม่ได้ทำงานใน YouTube ไม่ได้ดูอะไรเกี่ยวกับในอินเทอร์เน็ตเนาะแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าที่ในตัวเมืองก็ ปกติอยู่นะคะเพราะว่ามีทหารเข้ามาควบคุมแบบเยอะมากแล้วนะคะก็ทางบ้านเราก็ปกติดีอยู่ นะคะก็
จิ้มหอยโก้ลูก
ไม่ได้ มีปัญหามากมายนะคะก็
จิ้มหอยโก้ลูก
ก่อนนะหอยปีบยาบหรอปีบยาบหรอ นะคะก็ตอนนี้ดูอินเทอร์เน็ตมือถือนี่เล่นไม่ได้เลยสักอย่างนะคะถ้า เขาจะไม่เปิดตอนนี้ดูสถานการณ์นะคะเขาอาจจะไม่เปิดอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi แบบ นานๆนะคะถ้าเปิดก็น่าจะเปิดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือปิดอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเวลาเราอยู่ใน มือถือดูหน้าจอโทรศัพท์เราก็จะได้ดูว่าเขาเปิดเมื่อไหร่เนาะ คือข่าวสารมันไม่ได้แจ้งอะไรมาเลยสักอย่างนะคะพี่ๆไม่ได้ออกหมายไม่ได้อะไรมาเลยปิดก็คือปิดไปเฉยๆแบบนั้นอะ เราแบบงงในสถานการณ์นี้มากเลยคือบางทีมันต้องแจ้งก่อนไม่ใช่หรอแจ้งก่อน 3-4 วันก่อนให้คนอื่นเขาแบบ เราทำงานแบบเกี่ยวกับนี้เนาะเราถ้าแจ้งไว้ก่อนเราก็อาจจะ ลงคลิปแบบ ล่วงหน้าก่อนก็ได้แต่อันนี้ไม่เคยแจ้งเลยสักอย่างนะคะก็เป็นแบบนี้แหละคือมันจะแย่แบบนี้แหละค่ะพี่ๆทุกคน ก็ ก็ตอนนี้ก็ยังปลอดภัยดีอยู่นะคะพี่ๆทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเมื่อไหร่ที่ สถานการณ์ดีขึ้นน้องทิพย์เป็นห่วงที่การที่จะตอบคอมเมนต์เนาะแล้วก็การที่คอมเมนต์ที่จะมีคนเข้ามา วุ่นวายแล้วก็คือมันจะมีคอมเมนต์ที่ไม่ประสงค์ดีกับน้องทิพย์มีเยอะเนาะน้องทิพย์ก็เห็นอยู่ก็กลัวแบบคอมเมนต์นี้มายุ่งวุ่นวายกับพี่ๆทุกคนนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยตรงนี้นะคะถ้าน้องทิพย์ลงคลิปไปแล้วก็น้องทิพย์ไม่มีการตอบคอมเมนต์นั่นคือ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตของน้องทิพย์ไม่ค่อยดีนะคะพี่ๆทุกคน ก็มาแจ้งพี่ๆทุกคนไว้นี้ก่อนคืออยากจะไลฟ์สดอยู่แต่เราไม่รู้ว่าเน็ตมันมาเมื่อไหร่เนาะอินเทอร์เน็ตมันมาเมื่อไหร่เราไม่รู้เนาะ ก็ไม่ได้แจ้งนะไม่ได้แจ้งพี่ๆทุกคนนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ก็จะลงคลิปนี้แจ้งไปนะคะว่า เรา ตอนเนี้ย ที่ไม่ได้ลงคลิปก็คืออินเทอร์เน็ตที่ ประเทศพม่าเรามีการปิดอยู่นะคะถ้าเมื่อไหร่บ้านเมืองยังไม่ดีอินเทอร์เน็ตก็น่าจะปิดไปเรื่อยๆนะคะแต่ น้องทิพย์ก็จะพยายามถ่ายคลิปทุกวันนะคะถ่ายคลิปทุกวันแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่อินเทอร์เน็ตขึ้นมาเมื่อไหร่ก็น้องทิพย์ก็พยายามจะลงคลิปไว้ก่อนล่วงหน้า 3-4 คลิปเนาะก็มันเป็นแบบนี้แล้วเนาะ ก็ไม่อยากให้มีแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ
อธิบาย
โอเคค่ะก็วันนี้ก็มาแจ้งพี่ๆทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะอินเทอร์เน็ตเราปิดมาได้2วันแล้วนะคะพี่ๆทุกคนถ้าน้องทิพย์ลงคลิปนี้ไปก็พี่ๆทุกคนก็จะได้รับรู้สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ยังสบายดีอยู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรรุนแรงนะคะถ้าจะมีก็น่าจะมีที่เมืองหลวงนะคะเมืองหลวงประเทศพม่าเราเนาะก็ตรงนั้นอะจะเป็นเมืองหลวงที่จะชุมนุมกันมากกว่านะคะทางเชียงตุงเราเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองที่ ไม่เป็นเมืองที่ไม่วุ่นวายสักเท่าไหร่นะคะก็สถานการณ์มันก็ยังดียังแบบปกติอยู่เข้ากาดออกกาดปกติอยู่แต่ไม่ปกติก็คือจะมีทหารเข้ามาในด่านแบบ อย่าบีอะไรนะก็จะมีทหารเข้ามา ในคุมที่ด่านแบบเยอะอยู่แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็คุมดูสถานการณ์อย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราชาวเชียงตุงและพวกเรายูทูบเบอร์เชียงตุงกันด้วยนะคะก็เป็นห่วงก็เข้าใจนะคะพี่ๆทุกคนน้องทิพย์ก็ เข้าใจพี่ๆทุกคนนะคะที่วันไหนที่น้องทิพย์ไม่ได้ลงคลิปพี่ๆทุกคนก็เป็นห่วงเราเนาะโอเคค่ะก็ยังสบายดีอยู่นะคะพี่ๆทุกคนตอนนี้แค่มาแจ้งนิดนึงนะคะเมื่อไหร่ คลิปนี้นะคะเมื่อไหร่มีอินเทอร์เน็ตลงน้องทิพย์จะลงนะคะเมื่อนั้นจะมีอินเทอร์เน็ตนะคะเมื่อไหร่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นคือน้องทิพย์ไม่ได้ลงนะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมน้องทิพย์นะคะน้องทิพย์ยังอยู่ดีกินหวานอยู่นะคะยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะถึงแม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่สื่อสารกันได้เนาะก็ ก็มาแจ้งพี่ๆทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรน้องทิพย์จะออกมาแจ้ง
กินให้เอานม
อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
กินให้เอานม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลุกไปลุกไป